ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับทุเรียนนะฮะ นี่นะครับ ใบกำลังรัดอ่อนเลยนะครับพรุ่งนี้เราจะต้องใช้สูน่าสิบสอง สามสิบสี่นะครับบวกกับไดเมโทเอตนะครับ แล้วก็ไซเปอร์เมทิลนะครับก็นี่คือตัวยาฆ่าหนอนที่จะต้องใช้พรุ่งนี้นะฮะ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า มีเจ้าแมลงร้ายนะครับ มาทำลายนะครับ กัดกินใบเต็มเลยนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะฮะ ออกมาเดินดูนะครับโอ้โหสรุปว่าแทนที่จะออกดอกนะครับ ก็กลายเป็นรัดใบอ่อนแทนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบเก็บใบชุดนี้ให้กลางให้เร็วนะครับ ให้แก่ให้เร็วที่สุดนะฮะ เพราะว่าเราต้องการดอกนะครับ อันนี้ก็ถ่ายต้นเล็กมาให้ได้รับชมนะเพราะว่าใบกำลังรัดเลย รัดในด้วยสาเหตุอะไรนะครับ ฝนตกครับ อากาศชื้นครับ ทำส่งผลให้ยอดอ่อนนั้นเดินดีมากเลยนะนี่นะครับ เราจับได้นะครับ เจ้าศัตรูวายร้ายของเรานะจับได้คาหนังคาเขาเลยนะครับ ว่าเกาะใบเราอยู่แบบนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ หลายตัวเลยนะครับ กินใบหงิกโกนหมดเลยนะครับ ใบอ่อนนะครับ ซึ่งใบชุดนี้ก็มีผลนะครับทำให้การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนั้นจะ สมบูรณ์ และงามนะครับ เราต้องปราบศัตรูพืชพวกนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ คงได้เจอกันนะจ๊ะเจ้าแมลงร้าย ทำสวนอย่าไปเครียดครับ เราก็ต้องอารมณ์ดีเข้าว่านะฮะแต่ตอนนี้มาเล่นงานของเราเสียแล้วนะฮะ นี่นะฮะสภาพใบก็ฉีกขาดแหว่งเว้าไปรูโบอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ฝากรับชมฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กับตอต้นกันด้วยนะครับ จะนำสาระดีๆและความรู้ดีๆมาบอกกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย